เพราะวันนี้ผมอยากให้ประชาธิปัตย์ตื่น อย่านอนหลับอยู่ นะครับอดีตคืออดีตไปแล้ว เราใช้โอกาสหมดไปแล้ว วันนี้โอกาสใหม่เราไม่มีแล้วเราต้องมาคิดใหม่ทำใหม่ทั้งหมด นะครับเราอย่าคิดว่า ส่งใครลงก็ชนะ ส่งคนไม่ค่อยบายลงก็ชนะอันนั้นอดีตครับ วันนี้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นให้ทุกคนได้เข้าใจว่า ผมไม่ได้มากินบุญของประชาธิปัตย์
เด่นอ่าประสิทธิ์โจมมันเป็นยังไงพี่
คือจริงๆปัญหาในพรรคประชาธิปัตย์ อาจจะผิดเพราะผม เพราะว่าผมเข้ามาประชาธิปัตย์ แล้วก็ตำแหน่งผมมาเร็วเกินไป ถ้าการที่ผมมารับตำแหน่งเร็วเกินไปเป็นความผิดเนี่ยอันนี้ยอมรับว่าผิดจริง เพราะผมมาเป็นสสได้ แค่สามปีก็มาเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดูแลภาคใต้ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วเป็นสสสมัยที่สองเข้ามาเป็นเลขาธิการพรรค ก็ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์ แล้วผมก็เป็น คนสงขลาคนแรก ตั้งแต่ตั้งประชาธิปัตย์มาที่ได้รับเลือก มาเป็นเลขาธิการพรรค แต่อยากกลับเรียนทุกคนว่าผมมาผ่านกระบวนการการเลือกตั้งหมด นะครับไม่ได้ใครหยิบขึ้นมาแล้วให้เป็น นะครับ แต่ว่าก็มีผู้ใหญ่บางคนที่ใจกว้างเขารับได้ แต่สำหรับคนใจแคบเขารับไม่ได้เขาบอกเขาอยู่มาสามสิบปีสี่สิบปี ทำไมคุณมาเวลานี้ปั๊บ เสมือนยึดพรรคประชาธิปัตย์เลย จริงๆอยากกลับเรียนว่าผมมาผ่านกระบวนการทั้งสิ้น เหมือนพิธิพล ผมเนี่ยเป็นหัวคะแนนพิธิพลนะนะครับ พิธิพลเป็นสสเขตห้าสงขลา ประชุมหัวคะแนนประชุมที่บ้านผมที่นี่ครับ ตลอด ตอนหลังผมก็ไปเป็นนายกอบจ น้องชายเขาพี่นิพนธ์ก็มาเป็นรองนายกอบจ แต่เมื่อมาวันหนึ่งเนี่ยกระแสประชาธิปัตย์ดีมากวันนั้น ผมเป็นหัวคะแนนแต่ว่านวพลบุญญามณีน้องพี่นิพนธ์เนี่ยเป็นน้องของสส เขาคิดว่ากำลังมากพอต้องต้องมาแข่ง ก็เลยต้องมาแข่งกัน ผมก็เตือนพี่น้องชาวสงขลาแล้วว่าคุณนวพลต้องติดคุกเพราะมีคดีอยู่ แต่ทุกคนก็เชื่อเพราะความเป็นประชาธิปัตย์เวลานั้นเนี่ย เหมือนข่าวที่ออกว่าลงเสาไฟฟ้าลงก็ชนะครับจริง นะครับเขาก็เลือกนวพล สุดท้ายวันนี้คุณนวพลก็ต้องติดคุก คดีที่ผมพูดถึงอะไรครับ นั่นคือความเป็นมา ทีนี้ผมมาเข้าพรรคประชาธิปัตย์ หลายคนเป็นเจ้าของของผมนะครับคิดว่าคนนั้นเอามาคนนี้เอามา ผมอยากเรียนว่าในปีหกสองเนี่ย คุณประพรเอกอุรุเสียชีวิต ผมเนี่ย พี่น้องประชาชนผู้นำท้องถิ่นในเขตห้าบอกว่าอยากให้ผมลงสส พรรคประชาธิปัตย์ ผมก็คิดในใจว่าไม่รู้ประชาธิปัตย์จะเอาผมไหม เพราะว่าในปีสี่แปดเนี่ย ผมเคยเสนอตัว ลงสสประชาธิปัตย์ แข่งกับประพรเอกอุรุ แข่งกันสองคนซึ่งก่อนหน้านั้นในเขตหนึ่งที่อำเภอเมืองสงขลาครับ มีเจือราชสีห์มีสมเกียรติกี่มาคมมีสุรินทร์วัฒธรรม มากกว่าหนึ่งคนเขาต้องทำโพลแข่งกันเอาคนที่มีคะแนนนิยมดีที่สุดมาลง ผมก็คิดว่าเป็นเช่นนั้น ปีสี่แปดเนี่ยหัวหน้าพรรคชื่อ บัญญัติบรรทัดฐาน ผมก็คาดว่าอ่ะเรา สู่เวทีประชาธิปัตย์ ยอมรับมติถ้าเกิดผมแพ้โพลผมก็ไปหนุนคะแนนให้กับ ประพรเอกอุรุ แต่ปรากฏว่าคุณนิพนธ์บุญญามณีกับ ท่านบัญญัติบรรทัดฐาน เขามาที่สงขลาก็เปิดตัวเลยว่าผู้สมัครเขตห้าคือประพรเอกอุรุ
อืม
นั่นคือผมโดนตัดสิทธิ์เลย นะครับนั่นคือเหตุผลที่ผมต้องไปอยู่ไทยรักไทยสมัยนั้น นะครับเพราะว่าเขาปิดกั้นผมหมดเลย แค่ไปแข่งโพลก็ยังแข่งไม่ได้ พอมาหกสองผมก็ไม่มั่นใจ ท่านนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเนี่ย ตอนนั้นเป็นรองหัวหน้าพรรคดูแลภาคใต้ ท่านก็พาผมไปเจอ ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคในขณะนั้น ผมบอก ผมมาสมัครเพื่อทำโพลนะครับ ผมรู้ว่าให้ชี้มาที่ผมว่าเป็นผู้สมัครเป็นไปไม่ได้แน่ แล้ววันนั้นเนี่ยผู้เสนอตัวมีสี่คน มีผมเดชอิศม์ขาวทอง มีสรรเพชรบุญญามณีลูกชายของท่านนิพนธ์ มี อธิชิตทิพมณีเป็นลูกชายของท่านสงบทิพมณี แล้วก็มีปีชาสุกเกษมถึงเป็นลูกน้องของท่านถาวรเสนเนียม ผมบอกแค่ให้โอกาสผมทำโพลก็ดีแล้ว ก็ปรากฏว่าทำโพลกัน ผมได้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ อีกไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เฉลี่ยกันไป ท่านอภิสิทธิ์ก็เลยประกาศว่าผมคือผู้สมัครสสเขตห้าสงขลา เพราะฉะนั้นอยากกราบเรียนกับพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ทุกคนว่า ผมมาจากคันตำโพแข่งกัน ไม่ใช่ว่าท่านอภิสิทธิ์ไม่ใช่ว่าท่านชวนหรือใครที่มาหยิบผมมาเป็นผู้สมัคร แล้วผลการเลือกตั้งวันนั้นผมได้ที่หนึ่งของจังหวัด ผมได้หกหมื่นกว่าคะแนน คะแนนพรรคได้ไม่ถึงครึ่งครับคะแนนพรรคประชาธิปัตย์ นั่นคือเหตุการณ์ในการเข้าพรรคประชาธิปัตย์ครั้งแรกครับ
นั่นหมายความว่า วันแรกที่นายกชายมาเป็นสสประชาธิปัตย์เป็นวันที่กระแสประชาธิปัตย์ตกต่ำแล้ว
คือจริงๆประชาธิปัตย์เนี่ย หลายคนบอกว่าผมมากินบุญเก่าประชาธิปัตย์ ก็ต้องบอกความจริงว่าผมไม่ได้กินบุญเก่าเลย ช่วงที่ประชาธิปัตย์รุ่งเรืองเอาใครมาลงก็ได้เนี่ยผมไม่ได้เข้า เขาไม่ให้โอกาสผมเพราะวันนั้นผมรู้ว่าเขาเอาใครมาลงก็ได้ จนกระทั่งคนเหล่านั้นไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนเลย นะครับเพราะสสสมัยนั้นเขาคิดว่าเขาลงประชาธิปัตย์เขาชนะอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องเข้าหาประชาชน นะครับแต่ผมมาเนี่ยกระแสประชาธิปัตย์ตกต่ำ ผมอยากกราบเรียนว่าประชาธิปัตย์เริ่มตกต่ำแบบสุดขีดเลยนะครับ ตอนที่ท่านอภิสิทธิ์ประกาศไม่เอาประยุทธ์จันทร์โอชา อันนี้ไม่รู้ว่าประชาธิปัตย์จะรับ หรือไม่รับความจริงที่เกิดขึ้น แต่มันเกิดวันนั้น นะครับแล้วพอท่านจุรินทร์มาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย ต้องเรียนตามตรงว่ากระแสท่านจุรินทร์เนี่ยไม่มีเลย ตัวผมเองนี่บอกตรงว่าวันเลือกกรรมการบริหารพรรคปีหกสองผมไม่ได้เลือกจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ผมเลือกกรจาติกาวนิช นะครับแต่เมื่อผลโหวต ให้จุรินทร์เป็นหัวหน้าผมก็ต้องยอมรับมติ ผมก็เดินตามหลังจุรินทร์นะครับผมก็ให้ความเคารพมติพรรค นะครับผมเป็นลูกน้องของจุรินทร์ที่ดีมาโดยตลอดนะครับนั่นคือความจริง ที่เกิดขึ้นครับ
ถามว่าวันนั้นกับวันนี้เนี่ยกระแสพรรคเนี่ย วันที่ท่านเป็นสสสมัยแรกกับปัจจุบันนี้อันไหนตกต่ำกว่า
คือวันนี้ประชาธิปัตย์ตกต่ำมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วครับผมว่าตกต่ำสุดขีดแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องสร้างเอกภาพ มันเป็นไปได้ยังไงเราเหลือยี่สิบห้าคน ตอนเหลือยี่สิบห้าคน มันเป็นตอนนี้ผมไม่ได้เป็นเลขาธิการพรรคนะครับ เพราะหลายคนบอกว่าพอผมเข้ามาแล้วพรรคตกต่ำอันนี้ผมอยากให้ความเป็นธรรม นะครับความเป็นธรรมที่เกิดขึ้น เพราะว่ากระแสตอนนั้นไม่เอาท่านจุรินทร์ แม้กระทั่งว่าผมเป็นรองหัวหน้าพรรคในปีหกหกเลือกตั้ง นะครับ ผมก็นำทัพได้มาสิบเจ็ดที่นั่งในภาคใต้ ถามว่าถ้าไม่มีผม จะได้เท่าไหร่
อืม
นะครับต้อง พี่น้องชาวประชาธิปัตย์ต้องยอมรับความเป็นจริงตรงนี้ได้ด้วย ชาวบ้านในเขตห้ามาหาผมบอกว่า รอบนี้ขอเลือกนายกชายแต่ขอไม่เลือกพรรค นี่มันคืออะไร
อืม
ผมถือว่านั่นคือความตกต่ำของประชาธิปัตย์ที่เราต้องรับ ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ไม่มีเสน่ห์ ถามว่าคนดีไม่ดีเก่งไม่เก่งแต่ ไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชน อันนี้เป็นสิ่งที่ประชาธิปัตย์ต้องยอมรับให้ได้ นะครับ มีการ ล่ารายชื่อกรรมการบริหารพรรคเพื่อปลดจุรินทร์ออกจากหัวหน้าพรรคก่อนเลือกตั้ง ผมเนี่ยมาหาผมด้วย ผมบอกว่าผมทำไม่ได้ ผมไม่ได้เลือกจุรินทร์มา แต่พวกคุณเลือก แต่วันนี้ให้ผมมาล้มจุรินทร์ร่วมกับพวกคุณเนี่ยผมทำไม่ได้
อืม
นะครับ จะดีจะชั่วยังไงก็ นำศึกให้ผ่านพ้นการเลือกตั้งไปก่อน นี่คือความจริงในประชาธิปัตย์ครับ
แล้วก็ในส่วนของตั้งสสแทนมาเป็นรัฐมนตรีช่วยนี่ตามจริงๆมันผ่านมติพรรคไหมเห็นบอกว่ามันไม่ผ่านมติพรรคจนนำไปสู่การร้อง ตรงตรงนี้แหละ
ครับ จริงๆกิจกรรมภายในพรรคนะครับ แต่ละพรรคก็มีข้อบังคับพรรคไม่เหมือนกัน คือตอนที่เลือกสสแทนมาเป็นเนี่ย เราก็เข้าใจว่าเป็นมติพรรคตอนครั้งแรก เพราะเราไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลใหม่ เป็นเรื่องเดิม เพราะว่าเรื่องเรื่องเดิมเนี่ยคือกรรมการบริหารพรรคกับสสต้องลงมติ ในการเข้าร่วม ในการจัดสรรผู้ดำรงตำแหน่ง ไอเราก็คิดว่า เราก็ยังเป็นรัฐบาลเดิม เราไม่ได้ถอนตัวออกจากพรรค เราเคยมอบหมายให้หัวหน้าพรรคไปตัดสินใจในเรื่องนี้ แต่เมื่อมีการร้องเรียนเนี่ย เราก็เรียกประชุมกรรมการบริหาร เรียกสสมาเพื่อให้สัจจาบันว่า สิ่ง ที่เราลงมติสิ่งที่ผ่านไปแล้วนั้นคือชอบ ก็กรรมการบริหารพรรคและสส ลงมติ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีคนคัดค้านแค่คนเดียวครับ ทั้ง ในวงสสและในวงกรรมการบริหาร ส่วนจะผิดจะถูก ก็เป็นหน้าที่ของกกต.ที่จะต้องมาพิจารณาว่าเราผิดหรือไม่ แต่จริงๆเนี่ย ทุกคนมองว่าเป็นเรื่องภายในของพรรค ในเมื่อมติของพรรคว่าอย่างไรก็ว่าตามนั้น นะครับ ก็ไม่กังวลเรื่องนี้เลยนะครับ
ครับแล้วในเรื่องของจริยธรรมของท่านสสแทนที่ว่ามีคดีอยู่เนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ
คือจริยธรรมเที่ยวนี้นะ คนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีได้เนี่ยต้องตรวจสอบอย่างละเอียดยิบ ในเมื่อไปดูแล้วแทนก็ไม่ได้เป็นผู้ต้องหา
อืม
นะครับ ไม่เป็นผู้ต้องหาเลย เพียงแต่ว่าสังคมวิจารณ์กันว่าแทนเป็นผู้ต้องหา เพราะนายก เขาก็ต้องดูละเอียด เพราะจะเห็นได้ว่าตอนท่านเศรษฐาใช่ไหมครับ
ครับผม
ตั้งพลาดเนี่ย เท่ากับต้องประหารชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้นายกแพทองธารเขาก็ต้องดูละเอียด ทุกหน่วยงานตรวจสอบ แล้วก็เห็นว่าไม่มี เขาเลยตั้งได้ครับ เพราะฉะนั้นผม ให้ความยุติธรรมกับสสแทนด้วย นะครับ
วันนี้เนี่ยครับถ้าดูคนในของประชาธิปัตย์อดีตคนของประชาธิปัตย์เนี่ยออกมา โจมตีเหมือนตั้งใจจะทำให้ประชาธิปัตย์ ที่อยู่ในการดูแลของนายกชายปัจจุบันเนี่ยตกต่ำลงไปมากกว่าเดิมอีกเนี่ย วัตถุประสงค์ของเขาเขาต้องการอะไรเขาต้องการจะกลับมายึดประชาธิปัตย์คืนไปถ้าทีมเขาเข้ามาแล้วมันจะรุ่งเรืองขึ้นหรือนายกชายคิดว่าอย่างไง
คือก่อนเข้าประชาธิปัตย์นะครับผมคิดว่าประชาธิปัตย์ไม่มีเจ้าของ
อืม
มาด้วยระบบ มาด้วยมติเคารพเสียงส่วนใหญ่ แต่หลายคนผมดูแล้วที่อยู่ในประชาธิปัตย์เขาอยู่นานเกินไปจนเข้าใจว่าเขาเป็นเจ้าของ เขาสั่งอะไรต้องเป็นอย่างนั้น
อืม
แต่พอรุ่นใหม่เข้ามาเขาเคารพมติแบบเอ๊ะ บางคนพูดเขาก็ไม่ฟังเขาใช้หลักหลักการสมัยใหม่ ก็เลยคนบางคนเนี่ยรับไม่ได้ บอกตรงๆรับไม่ได้เลย แต่ถามว่าพวกผม หรือการเข้าร่วมรัฐบาล มาตามเงื่อนไขข้อบังคับพรรคทุกกรณีครับ ผมมาเป็นรองหัวหน้าพรรค ก็มาจากการเลือกตั้ง ผมมาเป็นเลขาธิการพรรคก็มาจากการเลือกตั้ง ของที่ประชุมใหญ่นะครับ ผมมาเป็นรัฐมนตรีก็มาจาก การโหวตของกรรมการบริหารพรรค ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้วหรือเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้วมาจนถึงวันนี้ เพียงแต่ว่า บางคนเขารับไม่ได้ครับเขา
อืม
เขาได้เห็นใจ บางคนก็อยู่มาสามสิบสี่สิบปี แล้วอยู่ๆผมเพิ่งมาได้ห้าหกปีเนี่ย มา มีบารมีหรือว่าหลายคนพูดว่าผมมายึดพรรค แต่จริงผมมาด้วยตามเงื่อนไขข้อบังคับพรรคทุกกรณี
หลายคนที่เขาสนับสนุนนายกชายให้เป็นรองหัวหน้าพรรคเป็นเลขาธิการพรรคเขามองนายกชายไงเขาคุยกับนายกชายไงทำไมเขาถึงมั่นใจแล้วเขาถึงดันนายกชายขึ้นมาที่นายกชายบอกว่ามาเร็วไป
ก็จริงๆเริ่มตำแหน่งแรกก่อนนะครับ ผมไปเป็นสส ผมแพ้โหวตในการเลือกหัวหน้า ผมก็ทำหน้าหน้าที่เป็นสสธรรมดา แต่ท่านนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเนี่ยเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคใต้ ท่านผิดหวังในเรื่อง โหวตให้เป็นรัฐมนตรี ตอนนั้นประชาธิปัตย์ได้มาเจ็ดตำแหน่ง นะครับมีตำแหน่งเดียวที่มีปัญหาต้องโหวตกันคือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย มีแคนดิเดตสองคนคือท่านถาวรเสนเนียม กับท่านนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ กรรมการบริหารพรรคก็ต้องโหวต โหวตกันไปใส่บัตรลงกล่องกัน พอขานคะแนนออกมาพี่ถาวรเสนเนียมชนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมดูออกว่าพี่นิพิฏฐ์ไม่ค่อยมีความสุข ในพรรคประชาธิปัตย์ ท่านมาหาผมที่บ้านสองครั้ง ท่านบอกว่า นายกชาย วันไหนพร้อม ให้บอกพี่ พี่จะลาออก จาก รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ แล้วคนที่เหมาะสมที่สุด ต้องเป็นน้องชายคือเป็นผม ผม บอกตามตรงว่าด้วยความเป็นสสเราพร้อมตลอดเวลาอยู่แล้วครับ แต่ว่าผมจะบอกพี่นิพิษเลยเสมือนไล่พี่นิพิษอะ บอกพี่ผมพร้อมแล้ว ถ้าก็ไล่พี่นิพิษออกไปเลย ผมก็ดึงเกมอยู่หลายรอบอะจนสุดท้ายพี่นิพิษมาหาผมที่พรรคประชาธิปัตย์ บอกน้องชาย พี่จะลาออกแล้ว จากรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ในขณะเดียวกัน สิ่งที่พี่นิพิษพูดกับผม ผมก็หารือกับเฉลิมชัยศรีอ่อนซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคในเวลานั้น ผมก็คุยเพื่อนๆสส ว่าพี่นิพิษเสนอให้ผมเป็นรองหัวหน้าพรรคแทนท่านพวกคุณ คิดว่าอย่างไร เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นด้วย นะครับ ก็มีอยู่วันหนึ่งวันที่พี่นิพิษลาออก ผมก็ไปเจอพี่ชินวรบุญเกียรติ ผมบอกพี่ครับ เนี่ย พี่นิพิษลาออกแล้ว มีพวกพวกเสนอให้ผมเป็นรองหัวหน้าพรรค พี่จะว่ายังไง พี่ชินวรบอกว่า น้องพี่ขอ พี่ต้องลงพี่ลงแข่งรองหัวหน้าพรรคภาคใต้มาสองรอบแล้วพี่แพ้ รอบนี้พี่ขอลง ผมก็กราบขอโทษว่าพี่ครับ ผมถ้าพี่ผมรู้ก่อนนี้ผมไม่ลง แต่นี่ผมรับปากผู้ใหญ่รับปากเพื่อนรับปากพี่รับปากน้องหมดแล้ว ถ้าผมถอนตัว ผมหมดเครดิตเลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมผมแข่งกับพี่แบบพี่แบบน้องได้ไหมพี่แต่ผมไม่หาเสียงแล้ว
อืม
ให้พี่หาเสียงคนเดียวเลย ถ้าผมถอนตัวผมเสียคน ปรากฏว่าในช่วงที่หาเสียงก่อนถึงเนี่ยผมไม่หาเสียงเลย มีผู้ใหญ่ในพรรคเรียกผมไปคุยสองต่อสองครับ ขอร้องผมว่าให้ผมถอนตัวได้ไหม ว่าให้เสนอตัวในที่ประชุมใหญ่และผมขอถอนตัว ผม ผมก็ถามว่าท่านผมขอทราบเหตุผล เขาบอก ธรรมเนียมประชาธิปัตย์ไม่เคยมี เป็นสสสมัยแรกแล้วมาเป็น
อืม
รองหัวหน้าพรรค แล้วคุมภาคด้วย
อืม
ถ้าเป็นรองหัวหน้าพรรคภารกิจไม่เป็นไร ผมบอกอ๋อเป็นอย่างนั้นเลยครับ แล้วธรรมเนียมปฏิบัตินี่มันเป็นประโยชน์กับพรรคไหม
อืม
มันสร้างความเติบโตให้พรรคไหม เขาก็ตอบไม่ได้
อืม
เขาก็บอกผมอยากขอ เขาพูดได้ซ้ำว่าตัวเขาเนี่ยก่อนจะมาเป็น รองหัวหน้าพรรค เขาต้องเป็นมาสามสมัย
อืม
นะครับถึงจะเป็นรองหัวหน้าพรรคได้ ผมบอกท่านถ้าอย่างนี้ ผมขอไม่ถอนตัวนะครับแต่ผมไม่หาเสียงอีกเลย ให้ท่านหาเสียงให้เต็มที่ เข้าวัน เลือกตั้ง ที่ประชุมใหญ่ครับ ก็ผมกับพี่ชินวรบุญญเกียรติแข่งกัน นะครับ ก็ผมได้ถ้าจำไม่ผิดผมได้หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ พี่ชินวรได้ประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือ มติที่ออกมาและผมยังไม่เคารพมติได้ยังไง
อืม
นะครับ แต่พี่ชินวรโอเคนะครับแกก็มาแสดงความยินดีแกบอก แกจะทำงานกับผมอย่างเต็มที่ อันนี้ต้องยอมรับหัวใจของพี่ชินวรด้วย
นะครับขอสอบถามในส่วนของประเด็นที่ว่าตอนนี้ถ้าเรามองดูอายุรัฐบาลเนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอน
ครับ
อ่าว่าจะ อ่าหลังจากศาลอ่ารัฐธรรมนูญตัดสินนะเราก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตนายกว่าจะเอายังไงต่อ แล้วก็ในส่วนของการเตรียมความพร้อมเลือกตั้ง ตอนนี้ในส่วนของอ่าประชาธิปัตย์เนี่ยเรามีความพร้อมอ่าตรงนี้หรือยังเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยมันน่าจะไม่ครบสองปี อ่าแล้วก็ตอนนี้พรรคกล้าธรรมเองเนี่ยก็ตอนนี้ก็เริ่มลุกเริ่มเปิดประเด็นเตรียมพร้อมในการเลือกตั้งตอนนี้ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์
คือจริงๆแล้วไม่มีใครทำนายอนาคตได้นะครับ ไม่รู้พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้พรุ่งนี้เรายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เพราะฉะนั้นอายุ รัฐบาลก็ไม่มั่นใจ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมพยายามเตรียมความพร้อมให้มากที่สุดนะครับเพราะเราทายอนาคตไม่ได้เลย ผมไม่รู้ว่านายกแพทองธารจะอยู่ต่อถึงครบวาระไหม หรือว่าศาลรัฐธรรมนูญจะ ลงโทษอย่างไรหรือพิพากษาอย่างไรนี้ไม่ทราบ แต่ว่า พรรคประชาธิปัตย์ต้องยอมรับว่าเป็นพรรคที่ค่อนข้างจน นะครับเราไม่มีนายทุน เราไม่มีผู้สั่งการอยู่ข้างหลัง ถ้าไปดูพรรคอื่นนะอย่าให้ผมระบุว่าพรรคไหน
ครับ
ส่วนใหญ่เขามีหมด
รวยหมด
นะครับเราก็สู้ตามภาษาของเราครับ ถามว่าพร้อมแบบเขา ถ้าเรื่องเงินน่ะน่าจะยาก นะครับแต่เรื่องบุคลากร เรื่องวิธีการ และเรื่องนโยบายพรรคตอนนี้ผมทำใหม่หมด นะครับผมมาจากความต้องการของประชาชนแต่ละภาคแต่ละจังหวัดมากัน ให้ตกผลึกเป็นนโยบายนะครับถามว่าพร้อมไหมพร้อมครับ
ครับนายกประเด็นวันนี้เนี่ย ท่ามกลางประชาธิปัตย์กระแสที่มันตกต่ำ ในขณะเดียวกันเนี่ยทุกวันเลือดก็ไหลออกจากประชาธิปัตย์ไปวันแล้ววันเล่าเนี่ย นายกชาย รอเวลาเพื่อที่จะปฏิรูปพรรค
นะครับวันนี้ภาพ ความทะเลาะของเราภายในอิจฉาริษยากันไม่ยอมรับกัน จริงๆถ้าเรายึดหลักมติพรรค เสียงส่วนใหญ่ ผมยกตัวอย่างเราเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์ห้าร้อยคน คนที่ชนะได้สี่ร้อย คนที่แพ้ได้หนึ่งร้อย แต่คนหนึ่งร้อยไม่ยอมรับเลย
อืม
นะครับบอกไม่เชื่อคนสี่ร้อย
อืม
ไอ้พวกนี้ผิดหมดต้องมาฟังคนหนึ่งร้อยถามว่าประเทศไปได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ประชาธิปัตย์ลืมอดีตได้แล้ว
อื
อย่าหลงผลงานในอดีตว่าส่งใครลงก็ชนะ วันนี้ต้องมายืนหลักความเป็นจริง วันนี้กระแสทุกพรรคเท่าเทียมกัน ผมไม่อยากพูด หลายคนที่ออกจากพรรค แต่ถามว่าสสยี่สิบห้าคนออกไหม หลายพรรคออกนะครับแต่ประชาธิปัตย์ไม่มีสสออกเลย นะครับแล้วผมไม่อยากพูดว่าคนที่มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเท่าไหร่ วันนี้มีจำนวนเท่าไหร่ นะครับเอา ตั้งแต่ผมเป็นเลขาธิการพรรคมาถึงวันนี้นะ ผมว่า ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คน ออกไปผมว่าไม่ถึงร้อยคน แต่เราไม่อยากเป็นข่าวผมไม่มีประโยชน์กับพรรค ผมจะเอา สองหมื่น มาเกทับคนหนึ่งร้อยคนได้ยังไง ถ้าเรารักพรรค นะครับบ้านหลังนี้ผมมาอยู่ผมต้องซื่อสัตย์ แล้วบ้านหลังบ้านหลังนี้สมมติว่าผมมาอยู่แล้วผมก็ต้องซื่อสัตย์อ่ะเพราะผมเป็นหนี้บุญคุณบ้านหลังนี้ แต่ไม่เหมือนบางคนออกไปแล้วก็อยากเผาอยากทำลายซะ คือผมไม่อยู่แล้วคนอื่นต้องไม่ให้อยู่ด้วยอย่างนี้ผมว่ามันใจคับแคบไปหน่อย นะครับ ผมว่าประชาธิปัตย์หลายคนที่หัวใจคับแคบ ผมว่า ประชาชนเลยลงโทษ คิดให้ใหญ่คิดให้กว้าง แฟร์ๆครับ แต่ผมยืนยัน ว่าผมต้องทำให้เป็นเอกภาพมากที่สุด ถ้าผมทำไม่ได้ผมจะอยู่ได้ไงในพรรคประชาธิปัตย์ผมเป็นเลขาธิการพรรค ผมต้องมาอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ
ขออีกคำถามท่านเหมือนกับถ้าดูคำพูดของท่านเนี่ยเหมือนจะเป็นนัยยะอะไรบางอย่างก็ไม่มั่นใจกรณีท่านบอกว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่สงบการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่มีท่านนี่ไอ้ความหมายตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างหรือว่าท่านมีแผนที่ว่าไปอยู่ที่อื่นเตรียมเตรียมพร้อมหรือยังในคำพูดตรงนี้
แผนไปอื่นไม่มีเลย
อืม
นะครับผมไม่มีแผนไปพรรคอื่นเลย แต่ผมต้องจัดการให้เป็นเอกภาพ คนที่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ต้องมีเอกภาพ ถ้าไม่มีเอกภาพแปลว่าผมจัดการไม่ได้ ก็ให้พวกท่านอยู่พวกผมไป แต่ไม่รู้ไปไหนนะครับแต่ไม่เคยคิด
อืม
นะครับนี่คือความจริงว่าเรา ผมเป็นลูกสงขลาครับ ผมต้องซื่อสัตย์ผมต้องจริง เพราะผมไม่มีคนสงขลาวันนี้ผมมายืนตรงนี้ไม่ได้ ผมไม่คนสงขลาเสียเกียรติยศศักดิ์ศรีไม่ได้ งั้นผมมาเป็นผู้บริหารพรรคผมต้องนำพรรคเดินหน้าให้ได้
วันวันเนี้ยมามาถึงวันเนี้ย ในจุดที่เราคุยกันมาว่าประชาธิปัตย์ตกต่ำสุดประชาธิปัตย์มีปัญหาคนออกคนอะไรวันนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเป็นเลขาธิการพรรคจะเริ่มนับหนึ่งการฟื้นฟูประชาธิปัตย์เมื่อไรอย่างไรครับ
จริงๆนับหนึ่งตั้งแต่วันที่ผมรับตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรค แต่ว่าบางเรื่องพูดออกไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่มีเอกภาพในพรรค คือบางส่วนเขายังรับไม่ได้ นะครับเขาอยากได้คนนี้ของเขาเท่านั้น จนลืมหลักการลืมระบบ ผมนี่บอกตามตรงว่า ผม น้อยใจมากที่ว่าผมเนี่ยมากินบุญเก่าของพรรคประชาธิปัตย์ ผมอยากให้ดูผลเลือกตั้งปีหกหก
อืม
หกหกเนี่ย ผมได้คะแนนที่นี่นะ ห้าหมื่นสี่พัน คะแนน พรรคประชาธิปัตย์ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนน ถ้าผมไปกินบุญเก่าของพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์ต้องได้คะแนนมากกว่าผมหลายเท่า ใช่ไหมครับ แล้วไปดูผลการเลือกตั้งที่หัวหน้าพรรค อดีตหัวหน้าพรรคเคยอยู่เช่น สุราษฎร์ธานี ท่านบัญญัติบรรทัดฐานเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาก่อน เราแพ้รวด ทั้งเจ็ดเขต แล้วอยู่ที่ห้าที่หก หมดเลย ได้คะแนนไม่ถึงหมื่น นี่เป็นบุญเก่าประชาธิปัตย์ไหม อ่ะไปดูท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ตอนเป็นหัวหน้าพรรคอยู่นะปีหกหก ที่จังหวัดพังงาแพ้รูดมหาราชเลย อ่ะมาดูที่ตรัง ท่านชวนหลีกภัย ผมเนี่ย ท่านไม่พอใจผม มาจากการคัดเลือกผู้สมัครเขตสี่ ที่จังหวัดตรัง ที่ตรังมีสามเขต
อืม
มาเพิ่มปีหกเป็นสี่เขต ผมก็ไปหาท่านชวนสามรอบ บอกท่านครับ เอาใครลงเขตสี่ ผมพอเดาได้ท่านชวนในใจคิดอยากเอาสมบูรณ์อุทัยเวียนกุล แต่ผมอยากให้รับ ผลการเลือกตั้งด้วย ท่านก็บ่ายเบี่ยงมาจนครั้งที่สามผมไปเจอที่สภา ว่าท่าน ท่านไม่ตัดสินใจผมขออนุญาตทำโพลนะ ผมอยากใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ผมรู้จักสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลแต่ผมไม่รู้จักการตั้งปองอีกคนหนึ่งที่เสนอตัว ทำโพลแข่งกันผมก็มั่นใจว่าสมบูรณ์ต้องชนะ สุดท้ายสมบูรณ์แพ้ขาด
อืม
ผมก็เลยประกาศว่าผู้สมัครคือการตั้งปอง
อืม
คราวนี้มีกระบวนการ มีคนมาขอร้องผมว่า ไม่อยากเห็นผมเป็นคู่ขัดแย้งกับท่านชวน อยากให้ผมยกเลิก ไม่เอาการตั้งปองได้ไหม ผมบอกไม่ได้ครับผมใช้หลักการ ผมถามถามท่านชวนหลายรอบแล้ว วันนี้ใช้หลักการมาอย่างไงเอาอย่างนั้น เชื่อไหมช่วงเลือกตั้ง ช่วงหาเสียง ผม จะไปปราศัยใหญ่ที่จังหวัดตรังเอาสี่เขต มายืนบนเวทีด้วยกัน ว่าเราแพ็กทีมกัน ปราศัยไม่ได้ครับ การตั้งปองเขาไม่ให้ขึ้นเวที
อืม
เขาเลยแยกกันทีนี้ อ้าวเขตหนึ่งเขตสองให้ท่านชวนไปปราศัยซะ เขตสามเขตสี่ให้สมชายโล่สถาพรพิพิธ มาเป็นผู้จัดการในผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ผลการเลือกตั้ง ปรากฏว่าเขตหนึ่ง เราได้ที่ห้าครับบ้านของท่านชวน โดยเฉพาะหน่วยเลือกตั้งบ้านท่านชวนที่ท่านชวนไปเลือก ผู้มาใช้สิทธิ์สี่ร้อยหกสิบห้าคน ได้ประชาธิปัตย์สี่สิบสามคน อยู่อันดับที่ห้า ถามว่านี่คือบุญเก่าของประชาธิปัตย์ไหม คือต้องยอมรับความเป็นจริงแล้วแหละอ้าวเขตสาธิตวงหนองเตยเขตสอง คู่แข่งสาธิตได้ที่หนึ่งของประเทศไทยเลยทวีสุรบาล นั่นคือบุญเก่าประชาธิปัตย์ไหม มัน ต้องรับความเป็นจริง นะครับสมบูรณ์อุทัยเวียนกุล พอลงไม่ได้ไปลงรวมไทยสร้างชาติ ได้ประมาณ สามสี่ พันคะแนน นะครับผมลุ้นมากเลยเขตนั้นนะ ผมถ้าเกิดสมบูรณ์ชนะนี่ผมตายเลย
อืม
นะครับนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นเพราะวันนี้ผมอยากให้ประชาธิปัตย์ตื่น อย่านอนหลับอยู่
อืม
นะครับอดีตคืออดีตไปแล้ว เราใช้โอกาสหมดไปแล้ว วันนี้โอกาสใหม่เราไม่มีแล้วเราต้องมาคิดใหม่ทำใหม่ทั้งหมด นะครับเราอย่าคิดว่า ส่งใครลงก็ชนะ ส่งคนไม่ค่อยบายลงก็ชนะอันนั้นอดีตครับ วันนี้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นให้ทุกคนได้เข้าใจว่า ผมไม่ได้มากินบุญก่อประชาธิปัตย์ ผมมาสร้างประชาธิปัตย์แล้วที่สำคัญ ผมมาลงสสประชาธิปัตย์สองรอบนะครับ ผมไม่เคยใช้เงินพรรคสักบาทเดียว นอกจากไม่ใช้เงินพรรคแล้วผมต้องใช้เงินตัวเองดูแลสสอีกหลายคน ถ้าไม่เชื่อถามนิพิษอินทรสมบัติได้เลยครับ
อืม ครับ
ทีนี้อีกนิดหนึ่งครับ ที่บอกว่าจะสร้างเอกภาพในพรรคเอาว่าเอกภาพของประชาธิปัตย์ในสงขลาคนสงขลารู้กันโดยทั่วไปว่าไม่มีเอกภาพ
อืม
ยังมีคนที่เดินคนละทางกับเลขาธิการพรรคจากผลโหวตจากผลการลงคะแนนในสภาอะไรต่างๆ ตรงนี้จะจัดการยังไงครับ
ก็ต้องเหมือนที่บอกครับไม่มีเอกภาพไม่มีเดชอิศม์ขาวทองอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
อืม
สุดท้ายสุดท้ายนายกชาย
เพราะก่อนก่อนที่จะครบวาระผมเชื่อว่าเอกภาพมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืมอ่ะ
นายกชายครับแปดเดือน